ทีนี้มาดูเรื่องของโครงสร้างประชากรกันบ้างนะครับนับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นต้นมาเนี่ยโลกเราจะมีการบอกว่าโลกหมุนเร็วมากเพราะฉะนั้นเด็กที่เกิดขึ้นในช่วงแตกต่างกันประมาณ10 ปี 15 ปีเนี่ยพฤติกรรมไม่เหมือนกันก็เลยมีคำนะครับเช่น Generation Baby Boomer นะครับ Generation X Generation Y แบบนี้เป็นต้นนะครับและตอนนี้ก็ถึงคิวของ Gen Beta ไปแล้ว Gen Beta ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเกิดปี 2025 เนี่ยเพิ่งอุแวกันมานะครับอายุไม่ถึง 1 เดือนนี้เนี่ยนะครับพฤติกรรมเขาเป็นอย่างไรและการลงทุนนะครับให้กับลูกน้อย Gen Beta ควรจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงของ Invest Now ครับ พูดคุยกับเราในวันนี้นะครับแขกรับเชิญคุณหน้าคุณตากันดีนะครับท่านผู้อำนวยการอาวุโส Investment Product Selection and Partnership ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับพี่เอ็มรุ่งโรจน์เสกสรรวิริยะครับสวัสดีครับพี่เอ็ม
สวัสดีค่ะคุณเอม
สวัสดีครับคุณวิทย์สวัสดีครับคุณเฟิร์นสวัสดีครับผมโอเค
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัว Gen Beta เนี่ยนะคะเราก็อาจจะต้องพูดถึงทรัมป์นิดนึงนะคะ หลังจากเขามาดำรงตำแหน่งเนี่ยเราเห็นมิติของเศรษฐกิจน่าจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปมากน้อยแค่ไหนผลที่น่าจะเกิดขึ้นทั้งเชิงบวกแล้วก็เชิงลบมีอะไรบ้างคะ
จริงๆเท่าที่พวกเรารู้กันนะครับผมตามข่าวหนังสือพิมพ์หรือว่ารวมถึงเมื่อกี้คุณวิทย์กับคุณเฟิร์นก็ได้พูดออกมาค่อนข้างเยอะนะครับความกังวลนะครับจริงๆที่ทุกคนกังวลนะครับสำหรับคนที่อยู่นอกอเมริกาเนี่ยไม่ได้กังวลว่าเศรษฐกิจประเทศสหรัฐจะไม่ดี แต่กังวลว่าเศรษฐกิจตัวเองจะไม่ดี ใช่ไหมครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งก่อนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในมุมการลงทุนเนี่ยถ้าคิดว่าที่ไหนดีก็ไปอยู่ที่นั่นเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองจากภาพเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์เป็นตัวตั้งนะครับ ปีนี้เดาเศรษฐกิจง่ายเดาเรื่องการลงทุนง่ายครับก็ต้องอยู่ในที่ที่เขาคิดว่าจะเป็น winner เพราะฉะนั้นจริงๆถ้ามองมุมนี้นะครับการลงทุนในกลุ่มของการลงทุนในที่สินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับทางสหรัฐเนี่ยควรจะได้รับประโยชน์มากที่สุดอันนี้เป็นสิ่งที่มองเห็นภาพกลายเป็นจากเดิมที่คิดว่ายากเพราะเรามี feeling ที่มันผสมกันระหว่างความยากของการลงทุนของบ้านเราหมายถึงประเทศเอเชียประเทศในยุโรปอะไรต่างๆนานานะครับแล้วไปปะปนกับทางฝั่งอเมริกา ถ้าเราแยกออกมาชัดๆนะครับจำแนกออกมาแล้วเนี่ยฝั่งอเมริกาดูเหมือนจะเป็นอะไรที่ดูดีที่สุดในปีนี้จริงๆก็ตรงกับที่ทุกคนพูดกันอยู่แล้วนะครับว่าถ้าคิดไม่ออกตอนนี้ก็ชูธงเชียร์อเมริกาไว้ก่อนนะครับผมจริงๆถ้ามองในภาพระยะยาวนะครับอย่างที่เราก็เห็นกัน ก็คือว่าในฝั่งของอเมริกาเนี่ย เขาได้ไม่ว่าเราจะมองเห็นแต่ละปีนะครับทุกปีจะบอกว่าหุ้นอเมริกาแพงหุ้นอเมริกาแพงได้ยินกันมาตลอดใน3 4 5 ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าแพงแล้วก็แพงอีก ถามว่าทำไมแพงแล้วถึงแพงอีกได้เป็นเพราะตอนที่เราคิดว่ามันแพงอ่ะเราคิดว่าผลประกอบการมันมาไม่ทันคือ PE มันสูงถูกไหมครับใช้ภาษาเทคนิคอย่างนั้นนะครับปรากฏว่าผลประกอบการมาทันทุกครั้ง หลังจากที่เราบอกว่ามันแพง เพราะฉะนั้นในมองมุมนี้เศรษฐกิจสหรัฐที่เรามองเห็นนะครับก็ยังคงมีความแข็งแกร่งต่อไป นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดมองอย่างภาพของโดนัลด์ทรัมป์ที่เขามีสุนทรพจน์นะครับเขาบอกว่าเรื่องอะไรจะให้ปล่อยให้ประเทศคนอื่นรวยด้วยการลดภาษีนำเข้าควรจะไปเพิ่มภาษีนำเข้าให้ประเทศคนอื่นไม่รวยแล้วให้ประเทศมาลดภาษีในประเทศตัวเองให้ประเทศตัวเองรวย อันนี้เป็นสิ่งที่บอกนะครับว่า ภาพนี้ก็จะบอกเห็นเหมือนกันนะครับว่าเขาก็มีมุ่งเป้านะครับเพื่อต้องการสร้าง wealth ในประเทศนะครับผมให้มีการเจริญเติบโตถ้ามองในแง่บริษัทนะครับผลประกอบการบริษัทก็ควรจะได้รับการดูแลจากทางฝั่งของนโยบายของประธานาธิบดีคนใหม่คนนี้ต่อไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในมุมการลงทุนทิศทางการลงทุนที่เราเห็นชัดๆเนี่ยก็ยังพุ่งเป้าไปยังฝั่งสหรัฐเป็นหลักมากกว่า อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเห็นด้วยครับคุณวิคุณเฟิร์นครับ
ค่ะ
ครับพี่เอ็มทีนี้เรามาทับซ้อนกับภาพเรื่องโครงสร้างประชากรเราจะได้ยินคำว่า Gen Beta มาประมาณสักตั้งแต่ต้นปีนี้นะครับถามนิดนึงครับพี่ว่าแล้ว Gen Beta คือใครถ้าไปเทียบกับ Gen อื่นๆแล้วเขาอยู่ประมาณตรงไหนภูมิทัศน์ของประชากรโลกครับ
ได้ครับจริงๆ Gen Beta คำนี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นมานะครับจริงๆ Beta มันมาเกิดเมื่อจริงๆ Beta ภาษาอังกฤษก็คือตัว B ถูกไหมครับ
อือฮึ
มาจาก Gen ก่อนนั่นคือ Gen Alpha คือตัว A
ครับ
ถูกไหมครับแล้วก่อนนั้นมี Gen X Gen Y Gen Z Millennium อะไรก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็โดดไป Alpha Beta อะไรเนี่ยนะครับผมครับคราวนี้ก็แต่ว่า Beta ออกมาเนี่ยครับก็คือ ตามนิยามนะครับผมที่ได้มีการประกาศออกมาก็คือว่าเริ่มตั้งแต่ปีนี้นะครับผมไปอีก15ปี นะครับจากนี้ไปนะครับผมแล้วก็จริงๆเนี่ยต้องถามว่ายุคนี้เป็นยุคอะไรอย่างที่เรารู้กันในณวันนี้นะครับอีก15ปีจะว่ากันถูกไหมครับณวันนี้เนี่ยทุกคนพูดถึง AI ค่อนข้างเยอะนะครับพูดถึงเรื่องของการใช้เทคโนโลยีค่อนข้างเยอะ นะครับผมพูดถึงเรื่องของทุกคนโปรในเรื่องของเศรษฐกิจความยั่งยืน ESG อย่างที่เมื่อกี้คุณวิทย์ได้มีการพูดถึง
อืม
นะครับผมเรื่องเมื่อกี้มีการพูดถึงเรื่องของ LGBTQ+ นะครับผมก็มีการพูดถึงความเท่าเทียมกันด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเด็กๆที่เกิดมาหลังจากนี้ไปเนี่ยจะได้รับสื่อ ต่างๆเหล่านี้นะครับสอดแทรกเข้าไปในชีวิตประจำวันเนี่ยค่อนข้างมากอันนี้เป็นสิ่งที่มองเห็นนะครับว่า Gen Beta จากนี้ไปเนี่ยเข้าสู่ยุค AI เต็มตัวแล้ว นะครับนี่เป็นสิ่งที่เรามองเห็นในตอนนี้ด้วยนะครับคราวนี้อยากให้ดูอีกนิดนึงนะครับผมว่าแล้ว Gen ต่างๆนะครับผมมันมี Gen อะไรบ้าง แล้วก็มีบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างไรบ้างนะครับผมถ้าดูในหน้าเนี่ยผมเริ่มไกลหน่อยนะครับผมดูจากบรรทัดบนนี้มี Silent Generation คือยุคอายุ 80 ขึ้นไปนะวันนี้
อ่า
และเพิ่งสังเกตดีๆนะครับโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นคนละ gen กันนะครับ
อ่า
คู่แข่งเราก็เพิ่งเห็นนะครับผมว่าอ๋อโดนัลด์ทรัมป์นี่อยู่ในยุค Baby Boomer
อืม
นะครับในขณะที่คุณโจไบเดนเนี่ยขึ้นไปอยู่ยุค Silent Generation แล้ว นะครับผมในถัดลงมานะครับผมอย่าง Gen X ในยุคของผม Gen Y นะครับผมแล้วก็ Gen Z นะครับก็จะมีบุคคลนะครับที่มีการประสบความสำเร็จตามมานะครับเจฟเบซอสมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับผมรวมไปถึงคุณเอริกฟิงแมนนะครับผมที่เป็นพวกเล่นบิตคอยน์นะครับสามารถสังเกตว่า Gen Z ก็จะเป็นพวกเล่นบิตคอยน์เป็นหลัก นะครับผมทางขวามือนะครับในเรื่องของตัวตารางนะครับจะบอกว่า population วันนี้หรือ pyramid ของ population เนี่ยคนอยู่ใน Gen ไหนกันเยอะสุดก็สังเกตว่าอยู่ใน Gen Y เยอะสุดแต่คนในยุค Baby Boomer กับยุค Gen X เป็นยุคที่มีการบริโภคมากที่สุด แปลว่าช่วงนี้การจับจ่ายใช้สอยที่เป็นคนผลักดันเศรษฐกิจเกิดจากยุค Gen X แล้วก็ยุค Baby Boomer ถ้าในคิดเรื่องของ consumption ก็จะนึกออกนะครับว่าสินค้าอะไรที่เหมาะสมนะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ healthcare สินค้าที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของluxury
อืม
นะครับผมก็จะถูกใช้มาเพราะคนสองกลุ่มนี้ก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีเงินถูกไหมครับก็จะมีการใช้ในเรื่องของสินค้าที่มีราคาแพงนี่เป็นสิ่งที่เรามองเห็นในช่วงเวลานี้ด้วยเหมือนกัน นะครับผมคราวนี้อยากให้ดูในหน้าถัดไปนะครับผมว่าแล้วผู้ปกครองจริงๆวันนี้ topic ของเราก็คือบอกว่าการลงทุนเพื่อลูกน้อย Gen Beta
อืมอืม
ค่ะ
นะครับผมแล้วผู้ปกครองของ Gen Beta จะเป็นใคร
อืม
นะผมจริงๆก็คือ คาบเกี่ยวระหว่าง Gen Y กับ Gen Z แล้วแต่ว่าคนมีลูกเร็วมีลูกช้าอะไรก็ว่าไปอย่างนั้นนะครับผม
อ่า
คราวนี้ถ้าผมดูว่าแล้ว Gen Z เนี่ยตอนนี้ทุกคนอยากทำอะไร จริงๆ mindset Gen Z ทุกวันนี้อยากเป็นผู้ประกอบการ
อืม
อืม
นะผมเพราะฉะนั้นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่คำว่าเป็นผู้ประกอบการเนี่ยจะถูกปลูกฝังลงไปยัง Gen ใหม่ๆว่าอ๋อขึ้นมาเนี่ย ก็อยากจะเป็นผู้ประกอบการต่อเนาะเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะถูกถ่ายทอดออกไปว่าอ๋อ Gen ใหม่ๆเนี่ยอยากเห็นความเป็นอิสระ อยากเห็นเรื่องของการเริ่มต้น business ของตัวเอง มีความคิดสร้างสรรค์ นะครับผมแล้วก็อยากที่จะทำเหมือนคุณพ่อคุณแม่ประสบความสำเร็จนะครับ อย่างเช่นยุค Gen Z ก็คือเรื่องของพวกแก๊งยูทูบเบอร์ถูกไหมครับผม
อืม
ค่ะ
ที่มีการทำ vlog ของตัวเองขึ้นมานะครับผมก็จะอยากจะทำอย่างนั้นบ้างหรือหาอะไรใหม่ๆ
อ่า
ในอนาคตนะครับผมที่มาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของความสำเร็จของตัวเองได้เหมือนกัน อันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่าควรจะเกิดขึ้นนะครับ หลังจากนี้ไปแล้วก็มีการถ่ายทอดเรื่องของ DNA ลงไป คราวนี้ในมองในเรื่องของ
อืม
behavior เรื่องของพฤติกรรมตัวนี้แล้วเนี่ยในหน้าถัดไปนะครับ เป็นเรื่อง investment กันบ้าง
อืม
ใครเป็นยังไงในเรื่องของทาง investment ในรอบนี้บ้างนะครับผมต้องเริ่มอธิบายอย่างนี้นะครับผมว่า รูปแท่งกราฟทางซ้ายก่อน นะครับผมอันนี้เป็นผลสำรวจนะครับ จริงๆวันนี้ตัวเลขมีแต่ผลสำรวจเยอะไปหมดเลยนะครับผมผลสำรวจที่ไปหามาได้นะครับ ผมบอกว่า เจนไหนเริ่มลงทุนกันเมื่อไหร่ จริงๆต้องเริ่มอย่างนี้ครับว่าต้องเข้าใจนะครับว่าเศรษฐกิจสมัยก่อนมันไม่ได้ดีมาก
อืม
คนในยุค Baby Boomer ในยุค Gen X เนี่ยเริ่มต้นลงทุนลงทุนหมายถึงลงทุนในเรื่องของการลงทุนทางการเงินนะครับผม ผลสำรวจมาว่าอาจจะเริ่มช้าหน่อย 30 กว่าไปแล้วนะครับผมเพราะอะไรครับเพราะว่าช่วงนั้นตลาดยังไม่พัฒนาถ้า
อ่า
ในยุคผมเนี่ยตลาดหุ้นยังต้องเคาะกระดานกันอยู่เลย
อืมอืม
ไม่แน่ใจว่าคุณวิคุณเฟิร์นทันไหมครับต้องเป็นเคาะกระดานว่าฉันจะซื้อหุ้นตัวนี้ป๊อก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 นะครับเอาปาก
อืมอืมอืม
ค่ะ
กาไปเคาะนะครับผมครับตอนนี้ก็ทุกอย่างเป็นอิเล็กทรอนิกส์มาแล้วนะคนรุ่นหลังจะไม่เคยเห็นนะครับผมเพราะฉะนั้นการเข้าสู่ตลาดเนี่ยมีความยากกว่า
อืม
พอมีความยากกว่าเนี่ยคนในยุคแรกๆนะครับผมเรื่องของเทคโนโลยีที่ยังไม่มานะครับผมยังต้องใช้มือในการทำงานในเรื่องของการทำตัวเลขต่างๆเนี่ย จึงเข้าสู่ตลาดการเงินได้ช้ากว่า ในขณะที่คนยุคหลังๆนะครับผมตั้งแต่ Gen Y รวมถึง Gen Z นะครับผมเราเริ่มใช้อิเล็กทรอนิกส์นะครับอย่างถ้าเกิดเป็นของทางไทยพาณิชย์เราก็มีแอปพลิเคชัน SCB Easy ขอซื้อนู่นซื้อนี้ซื้อนั่นได้เต็มไปหมดเลยถูกไหมครับอันนี้ก็ตอบว่าเป็นสิ่งที่เราจะเห็นจากนี้ไปว่าอ๋อคนยุคใหม่ๆนะครับการเข้าสู่ตลาดทางการเงินเนี่ยเร็วขึ้นจริงๆใน Gen Y กับ Gen Z นะครับก็รองรับเงินนะครับที่ไหลมาจากทาง Baby Boomer แล้วก็ Gen X นะครับที่มีการถ่ายทอดส่งต่อมรดกออกมาให้กับ Gen Y Gen Z ได้มีเงินลงทุนตั้งต้น จึงสามารถเริ่มได้เร็วกว่าด้วยเหมือนกัน
อืม
อืม
ทางดูทางขวานะครับผมว่าแล้วจริงๆทางขวานี่เป็นรูปที่น่าสนใจนะครับสไตล์การลงทุนเป็นยังไงของแต่ละเจน
อืม
นะครับผมสังเกตดีนะครับว่า Gen X แล้วก็ Gen Baby Boomer เนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมชอบ buy and hold คือซื้อแล้วถื
อา
อืม
อยาวหน่อย
อืมๆ
นะผมแต่พอคนยุค Gen Y Gen Z เนี่ย information มันเยอะแหละนะครับผมจะมีข้อมูลข่าวสารเข้ามาเมื่อกี้จริงๆคุณเฟิร์นใช้คำว่า
อืม
noise ใช่ไหมครับผม
อ
ค่ะ
ทำให้เริ่มมีการหวั่นไหวบ้างในบางโอกาสใช่ไหมผมก็จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนให้มากขึ้นจริงๆในมุมของการแนะนำการลงทุนนะครับจากนี้ไปของทางธนาคารเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงคนใน
าๆๆ
Gen Y
อืม
Gen Z ให้มากขึ้นว่า behavior เขาเป็นแบบนี้นะเราควรจะปรับเปลี่ยนหรือตอบโจทย์เรื่องของการลงทุนของเขาเป็นอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่เราเลยมองเห็นในช่วงเวลานี้ด้วยเหมือนกัน
อือฮึ
ขออนุญาตขับไปหน้าถัดไปครับ
อืมๆ
จริงๆอยากให้ดูในเรื่องนี้นะครับว่าแล้วสิ่งที่ Gen Beta นะครับจากนี้ไปนะครับ Gen B นะเราพูดถึง Gen X Gen Y ไปแล้วนะครับ Gen B จากนี้ไปเนี่ย เราเห็น3ปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับหนึ่งเรื่องแรกคือการใช้ชีวิต นะครับผมคืออันนี้เป็นผลสำรวจเหมือนกันนะครับผมเป็นสิ่งที่เราคิดขึ้นมานะครับผมบอกว่าGen Beta เนี่ยมีโอกาสแต่งงานช้านะ Gen Beta เนี่ยอาจจะอยากเลี้ยงสัตว์มากกว่าแต่งงานหรือมีคนดูแลอันนี้ก็ต้องดูแลเรื่องนี้นะครับว่าอนาคตครับผมในเรื่องของการใช้ชีวิตของ Gen Beta เนี่ยเขาก็จะเน้นเลี้ยงสัตว์มากกว่าอาจจะไม่ได้เรื่องของมีการมีคู่ชีวิตเพราะนั้นเรื่องของอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่า Gen Y หรือ Gen Z ที่เป็นผู้ปกครองนะครับผมก็ต้องคิดถึงหรือมีการเตรียมเรื่องของการลงทุนของเขาให้พร้อมมากขึ้นด้วยเหมือนกันถ้าเกิดว่าเขาอยากจะอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้นนะครับผมรวมถึงในเรื่องของตัวการเกษียณอายุนะครับผมก็อาจจะช้าลงหน่อยนะครับผมเพราะว่าเรื่องของอายุที่ยืนยาวมากขึ้นนะครับผมเพราะนั้นจะต้องมีเงินลงทุนนะครับพอเพียงสำหรับคนใน
อืม
Gen Beta เนี่ยมากขึ้น
อืม
รูปทางขวามือบอกอย่างนี้นะครับจริงๆสังเกตนะครับไปนั่งคำนวณนะครับว่าถ้าลงทุนยาวๆนะครับผมได้อัตราผลตอบแทนคาดหวังสักปีละ 8% ฟังดูเยอะๆนะครับแต่จริงๆถ้าลงหุ้นมันคงได้นะครับผมย้อนหลังไปไกลเนี่ยถ้าเริ่มลงทุนตอนนี้นะครับตั้งแต่ลูกน้อยอายุ0ขวบก็คือเกิดแล้วก็เริ่มลงทุน 10,000 บาทเนี่ย ถ้าพอ Gen Beta อายุครบ60 ปีนะครับผมจะได้เงินลงทุนประมาณ1ล้านบาท สังเกตนะครับถ้าช้าไปเริ่มลงทุนตอนลูกน้อยอายุ10ขวบ
อา
ลงทุน 10,000 บาทเหมือนกันนะครับผมพอลูกน้อยคนนั้นอายุ60นะครับเหลือเงินแค่ 500,000 นะครับ
อือฮึ
อา
หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม
ค่ะ
ลงช้าไป10ปีนะครับ investment เนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวครับเพราะว่า power หรือพลังของเงินทบต้นเนี่ยมีความสำคัญจริงๆเมื่อกี้มีคนพูดถึงในแง่ดีนะครับว่าจริงๆอย่างยุคของผม Gen X ถูกไหมครับขอโทษนะครับคราวนี้ใน Gen X เนี่ยนะครับผม ถ้าเกิดว่าจะถามคุณพ่อคุณแม่ในยุคของว่าถ้าผมถามคุณพ่อผมนะครับคุณพ่อครับ ทำไมคุณพ่อไม่ซื้อที่ดินล่ะ
อืม
อืม อา
ถูกไหมครับถ้าเกิดว่าช่วงสังเกตในช่วงหลายสิบปีที่แล้วนะครับซื้อที่ดินเนี่ยบุกมากราคาที่ดินโตขึ้นมา100
อืม
เท่าแล้วมั้งครับต่างๆนานาทำไมคุณพ่อไม่ซื้อที่ดินแถวสุขุมวิททำไมคุณพ่อไม่ซื้อที่ดินแถวถนนวิทยุนะตอนนั้น
อือๆๆ อา
ถูกไหมครับผมถามว่าแล้วอนาคต Gen Beta นะครับจะกลับมาถามคุณพ่อ Gen Y Gen Z ตอนนี้อย่างไร
อืม
อืม
แต่ถามว่าคุณพ่อครับทำไมไม่ซื้อสมมตินะครับไม่ซื้อหุ้น AI ล่ะ
อาโอเค
อืม
ถูกไหมครับก็ต้องมานั่งดูกันว่าเรื่องพวกนี้จะเป็นยังไงครับอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับผมคราวนี้ดูหน้าถัดไปนะครับผมในเรื่องของตัว
ค่ะ
แนวทางนะครับผมในการลงทุนนะครับการวางแผนการเงินของ Gen Beta สำหรับคน Gen Y Gen X นะครับผมจริงๆเนี่ยอยากให้มอง2เรื่องนะครับผม
อืม
เรื่องของการทำประกันก็ได้นะครับจริงๆการประกันชีวิตหรือการวางแผนประกันเพื่อส่งต่อมรดกให้กับ
อือฮึ
Gen ในกับทาง Gen Beta นี่ก็มีความสำคัญนะครับผมถ้ามองว่า Gen Beta เนี่ยต่อไปจะโดดเดี่ยวมากขึ้น
อืม
ค่ะค่ะ
นะผมการใช้เงินจะต้องมากขึ้นเก็บเงินยากขึ้นเนี่ยนะครับผมก็จะมีประโยชน์นะครับสำหรับทางนี้นะครับหรือ2ในฝั่งการลงทุนที่เรานำเสนอนะครับผมเราก็มีการลงทุนเยอะแยะนะครับที่เราจะนำเสนอถัดๆไปด้วยนะครับจะ
อืมอืม
ค่ะ
มีในเรื่องของตัวการทำ advisory นะครับผ่านแอปพลิเคชันของ
อืมอืม
SCB Easy เหมือนกันนะครับผม
อืม
ซึ่งเรื่องนี้นะครับสามารถไปเปิดดูในแอปพลิเคชัน Easy ได้เหมือนกันอันนี้เดี๋ยวฝากเอาไว้ในลักษณะนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ขอฝากในเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของการลงทุนนะครับแล้วอะไรนะครับณวันนี้นะครับเป็นธีมที่โหนไปกับกระแสนะครับผมในเรื่องของการลงทุนได้เหมาะที่สุดนะครับผมอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ฝากเอาไว้นะครับในหน้าที่11นะครับผมว่า
อืม
เราเห็นอะไรบ้างนะครับในธีมของการลงทุนนะครับที่เหมาะในเรื่องถ้าเกิดเป็นเรื่องของ AI เรื่องของ Tech นะครับในฝั่ง SCB เนี่ยก็มีอยู่สัก3กองทุนนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับสังเกตดีๆนะครับตัวเลขผลตอบแทนนะครับตรงช่องกลางนะครับ SI หรือ Since Inception นะครับอยู่ประมาณ 8% เหมือนกันเมื่อกี้ตัวเลขที่เอามาใช้ก็มาจากตรงนี้แหละนะครับผม
อืม
ในหลายๆการลงทุนนะครับกองทุน SCB Digi กองทุน Robo นะครับผมกองทุน Semiconductor เนี่ยเป็นการลงทุนในเรื่องของการในเรื่องของหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยี
ค่ะ
อาจจะตอบโจทย์นะครับสำหรับการลงทุนในระยะยาวในลักษณะนี้ได้ด้วยเหมือนกันแต่ไม่ลืมนะครับว่าสังเกตในแอปพลิเคชันเราครับเรามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวคำแนะนำอยู่ตลอด
อืม
นะครับผมแล้วก็จริงๆเนี่ย AI จะอยู่ในเราสักปี5ปี10ปีหลังจากนั้นจะมีธีมใหม่ๆเข้ามาที่เกี่ยวข้องก็ได้นะครับก็ไม่ได้
อืม
ค่ะ
แปลว่าต้องถือตัวนี้ตลอดไปด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมก็จะฝากไว้ด้วยครับคุณเฟิร์นคุณวิทย์ครับ
ขอบถ้วนเลยขอบคุณมาก
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอ อัปเดตกับคุณเอ็มเนี่ยแหละค่ะขอบคุณนะคะ
นะ ขอบคุณมากครับพี่เอ็มสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณรุ่งโรจน์ เสกสรรค์วิริยะนะคะจากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะเพราะฉะนั้น Gen Beta นะคะใช้ชีวิตเนี่ยต่างไปแต่งงานช้าลงชอบเลี้ยงสัตว์นะคะอายุยืนขึ้นเกษียณช้าลงนะคะประกันสุขภาพน่าจะตอบโจทย์สำหรับใครที่อยู่ในเจนนี้โดยเฉพาะพ่อแม่ Gen Y Gen Z ที่กำลังคลอดลูกเจนนี้ด้วยค่ะพี่วิทย์ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ